โค้ดเฮงแหวนเสริมความเฮงที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮงเพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดดวงพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ด้านการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถือว่าการงานเนี่ยค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถึงแม้ว่างานหลายงานจะถูกปฏิเสธ หรือธุรกิจบางธุรกิจอาจจะชะลอตัวลงบ้าง แต่ในเดือนสิงหาคมผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นยังสามารถที่จะเอาตัวรอดได้อย่างดีค่ะ ด้านการเงินนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะคะ ยังคงจะต้องวุ่นวายในเรื่องของรายจ่ายที่คาดไม่ถึง โดยเฉพาะนะคะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ กับคนรอบตัว คนที่คุณรักและคนในครอบครัวค่ะ และเรื่องหนี้สินนั้นนะคะ ก็ยังมีโอกาสและมีความหวังนะคะ ที่จะมีคนเนี่ยมาคอยช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่ะ ความรักนะคะของคนโสดที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ต้องบอกเลย เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน เริ่มต้นรู้จักกันนะคะ มักคุ้นกันนะคะ แบบสนิทชิดเชื้อกันก่อนถึงค่อยพัฒนาเป็นแฟนค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้นะ รู้สึกว่านะคะ คนรักเนี่ยนะคะ อาจจะมีอาการที่เปลี่ยนไป อาจจะงอนเก่งกว่าเดิม อาจจะเครียดง่าย อาจจะด้วยสภาวะสถานการณ์โควิดก็ดี หรือด้วยสภาวะสถานการณ์ที่เขาหรือเธอต้องเจอก็ดีค่ะ แต่อย่างน้อยนะคะ ถ้าเราพูดดีเข้าไว้นะคะ และที่สำคัญชมเขาหรือเธอบ่อยๆ สถานการณ์ด้านความรักจะดีขึ้นค่ะ สุขภาพของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้ระวังปัญหานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับพวกกระดูก ขาเข่านะคะ อาการออฟฟิศซินโดรมค่ะ บางท่านนะคะ work from home มากๆ อาจจะไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ก็อาจจะมีเส้นตึงเส้นยึดได้ค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ด้านการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยอาจจะไปพัวพันนะคะกับการงานที่เรานั้นไม่สามารถที่จะสลัดหลุดได้ เป็นงานต่อเนื่องค่ะ และงานที่ทำให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นค่อนข้างจะอึดอัดใจค่ะ เมื่อพูดถึงในเรื่องของธุรกิจนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มลงทุนแล้วนะคะ เราไม่สามารถที่จะเลิกธุรกิจได้ ก็ไปต่อค่ะ ไปต่อนะคะ แต่พยายามทำให้ตัวเรานั้นเจ็บตัวน้อยที่สุดแล้วจะดีค่ะ การเงินนะคะของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนสิงหาคมนี้ต้องถือว่าเริ่มต้นค่ะ การเงินเริ่มต้นที่จะเข้ามาเริ่มต้นที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน เริ่มต้นที่จะเก็บเงินได้ และเมื่อพูดถึงหนี้สินนะคะ ก็จะค่อยๆเคลียร์ค่อยๆใช้ไป ถือว่าเป็นเดือนนะคะที่สว่างแล้วก็ชัดเจนในเรื่องการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ด้านความรักนะคะ คนโสดนะคะ ต้องบอกเลยต้องนะคะ มีในเรื่องของการหว่านเสน่ห์สักนิดนึงค่ะ ถ้าอยากได้ใครนะคะ โดยเฉพาะคนที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นแอบชอบอยู่ ไม่แน่นะคะ เขาอาจจะรอนะคะ ให้คุณนั้นเปิดตัวเปิดใจได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้ความรักสมบูรณ์ดีค่ะ และมีเกณฑ์นะคะ ที่จะมีข่าวดีเกี่ยวข้องกับบุตรหลานหรือบริวารเกิดขึ้นค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ระวังปัญหาเหงือกฟันค่ะ ระวังปัญหาการร้อนในนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ด้านการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารถ้าเราแก้ไขอะไรไม่ได้ ต้องปล่อยเลยตามเลยค่ะ เชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณอึดอัดใจ แต่หลังจากวันที่ 14 สิงหาคมเป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ด้านธุรกิจนะคะ ต้องบอกเลยค่ะ ไหลตามน้ำนะคะ อย่าไปฝืน อย่าไปสวนกระแสเด็ดขาด มิฉะนั้นอาจจะมีแต่เจ็บแล้วก็พังค่ะ การเงินนะคะของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ในเดือนสิงหาคมต้องบอกเลยการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะติดขัดโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ดึงเงินเก่ามาหรือมีโอกาสเป็นหนี้สินเพิ่มก็ได้ค่ะ และหนี้เก่านั้นนะคะ ก็ยังจะต้องชะลอนะคะ การใช้ไปก่อน อาจจะมีการพูดคุยประนอมหนี้นะคะ กับเจ้าหนี้นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ความรักนะคะของคนโสดนะคะ ที่เกิดวันอังคารเนี่ยต้องบอกเลย ได้พบคนที่ถูกอกถูกใจค่ะ แต่ก็อยู่ที่คุณล่ะค่ะ จะสานสัมพันธ์ต่อหรือเปล่านะคะ และสำหรับคนที่มีความรักหรือมีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันอังคาร รู้จักแพ้รู้จักชนะนะคะ รู้จักอารมณ์เย็น รู้จักปรับตัวปรับสมดุล ก็จะทำให้ชีวิตคู่นั้นยั่งยืนยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านสุขภาพของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับพวกไฟนะคะ โดยเฉพาะการที่เราเนี่ยไปแตะพวกของร้อนนะคะ ระวังน้ำร้อนลวกมือ ระวังปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับนะคะ สายตาอาการปวดหัวโรคไมเกรนนะคะ เกิดขึ้นได้ค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันพุธประจำเดือนสิงหาคม 2564 ด้านการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยต้องบอกเลยเจองานเร่งงานด่วนค่ะ มีคนมากมายนะคะที่อาจจะต้องพักในเรื่องของการงานด้วยสถานการณ์โควิด หรืออาจจะต้องถูกกักตัวทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะต้องไปทำงานหน้าที่แทนคนอื่นจนวุ่นวายไปหมดค่ะ ธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับพวกอาหารและเครื่องดื่มยังเป็นไปได้ด้วยดี และที่สำคัญจะมีออเดอร์ใหญ่เข้ามาค่ะด้านการเงินนะคะของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะก็ถือว่านะคะจะเริ่มมีรายได้พิเศษใหม่ๆ มีรายรับเล็กๆน้อยๆนะคะให้คุณนั้นได้ชื่นอกชื่นใจ และหนี้สินนั้นนะคะก็จะมีคนคอยให้การช่วยเหลือคิดนะคะที่อยากจะแปลงสินทรัพย์เป็นเงินสดทำได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราอยากขายบ้านขายคอนโดขายรถนะคะในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะมีโอกาสสำเร็จไม่ว่าคุณจะเป็นนายหน้าหรือเป็นคนซื้อหรือคนขายก็ตามค่ะ และสำหรับความรักนะคะของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะต้องบอกเลยนะคะคนโสดต้องทลายกำแพงตัวเองให้ได้ต้องลดในเรื่องของสเปคลงนะคะแล้วก็เปิดใจค่ะความรักของคุณจะได้เจอรักที่ดีเสียทีส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วยกันทำมาหากินค่ะมองนะคะธุรกิจเนี่ยในมุมกว้างขึ้นแล้วก็เริ่มหาแผน2แผน3ในการใช้ชีวิตก็ถือว่านะคะจะเป็นการพัฒนาชีวิตคู่ไปอีกขั้นหนึ่งค่ะด้านสุขภาพของผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะต้องบอกเลยนะคะให้ระวังปัญหานะที่เกิดขึ้นนะคะจากอาการที่เกี่ยวข้องกับย่อยอาหารไม่ว่าจะเป็นการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะกรดไหลย้อนนะคะหรือเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบขับถ่ายก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสประจำเดือนสิงหาคม 2564 ด้านการงานนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีความเป็นผู้นำดีค่ะและมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในเรื่องของการงานโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับราชการแวดวงรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรใหญ่ๆต่างๆนะคะแต่ถ้าพูดถึงธุรกิจแล้วเราต้องไหลตามน้ำไปธุรกิจในช่วงนี้ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสไม่ถือว่าแย่แต่ต้องอาศัยความอดทนรวมถึงนะคะอย่าพยายามไปเปรียบเทียบกับสถานการณ์ก่อนหน้าโควิดนะคะแล้วอย่าล้มแล้วไม่ลุกคุณต้องล้มแล้วลุกถึงจะดีค่ะด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะต้องบอกเลยนะถ้าสมมุติว่าคุณยังใช้นะคะโดยไม่คำนึงในการจัดสมดุลรายรับรายจ่ายมีโอกาสนะคะที่คุณจะเป็นหนี้เพิ่มได้และที่สำคัญนะคะคนในครอบครัวนะคะหรือญาติสนิทพิษสหายเนี่ยก็อาจจะมาหยิบยืมเงินในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ได้เช่นเดียวกันหนี้สินนะคะก็ยังถือว่านะคะทุเลาเบาบางลงไปได้แต่เดือนสิงหาคมนี้นะคะถ้าคุณมีเงินเข้ามาอยากให้เก็บไว้นะคะอย่าไป อวดอย่าไปบอกใครมีโอกาสที่จะถูกไถได้ค่ะความรักนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนที่อายุต่างนะคะอาจจะเป็นอายุน้อยกว่ามากๆหรืออายุมากกว่ามากๆก็ได้ค่ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะความรักของคุณณตอนนี้นะคะอาจจะนะคะมีความไม่เข้าอกเข้าใจเกิดขึ้นหรือนะคะบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะไปทำอะไรที่ทำให้คนรักนั้นเสียใจทั้งๆที่เขาเตือนแล้วก็ให้นะคะระมัดระวังตัวระมัดระวังความคำพูดให้ดีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะสุขภาพนะคะของผู้ที่เกิดวันพฤหัสไม่มีปัญหาอะไรนะก็จะมีอาการนะคะที่เกี่ยวข้องกับพวกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆอาการปวดเข่าอาการปวดขานะคะที่เกิดขึ้นนะคะจากการใช้กล้ามเนื้อเส้นเอ็นหรือใช้นะคะเขาเรียกว่าอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับขามากเกินไปนั่นเองค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ด้านการงานนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์เหมือนปลดล็อกค่ะอะไรที่เราไม่เข้าใจกันในที่ทำงานธุรกิจของเราเราอาจจะมีคู่แข่งหรือมีศัตรูในช่วงเดือนสิงหาคมหลังวันที่ 10 สิงหาคมเป็นต้นไปเรามีโอกาสที่จะเปิดใจคุยกับนะคะผู้ร่วมงานคุยกับหัวหน้าคุยกับคู่ค้าคู่แข่งทางธุรกิจคำตอบที่ได้นะคะก็จะทำให้ธุรกิจของเรานั้นหรือการงานที่เรานั้น ทำไปแล้วนะคะเดินไปในทางที่ดีขึ้นและคุณจะคลายความเครียดความกังวลลงค่ะด้านการเงินนะคะต้องบอกเลยนะคะของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าบีบหัวใจค่ะรายจ่ายนะคะบีบเข้ามาอย่างต่อเนื่องรายรับนั้นก็ยังมีการล่าช้าออกไปทำให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นอาจจะเกิดภาวะเครียดจัดในเรื่องของการเงินได้แต่โชคยังดีค่ะหลังวันที่ 21 สิงหาคมไปจะมีคนนะคะมาคอยให้ความช่วยเหลือเรื่องการเงินไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะคนใกล้ตัวคุณนะคะและคนที่เคยมีพระคุณกับคุณนั่นเองค่ะด้านสุขภาพของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะให้ระวังนะคะปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับพวกผื่นแพ้ภูมิแพ้นะคะอาการคันต่างๆและที่สำคัญให้ระวังนะคะปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับพวกกล้ามเนื้อนะคะด้านหลังด้วยนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะมีนะคะอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเกิดขึ้นได้ค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ด้านการงานนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยถือว่านะคะหากคุณเนี่ยเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วทุบลิมิตความสามารถของตัวคุณอย่าคิดว่าฉันเกิดมาฉันทำงานได้แค่นี้ฉันทำงานสาขานี้ได้ฉันทำธุรกิจได้แค่สาขาเดียวไม่แน่ถ้าคุณเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วทุบกำแพงนะคะที่กักขังความสามารถคุณอยู่คุณอาจจะกลายเป็นนะคะคนที่มีความสามารถรอบด้านและประสบความสำเร็จได้ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะด้านการเงินนะคะของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนสิงหาคมถือว่าอู้ฟู่ค่ะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญอย่าให้ใครหยิบยืมเงินในเดือนสิงหาคมเป็นอันขาดมีโอกาสนะคะที่จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ค่ะหนี้สินนะคะก็ยังไปได้เรื่อยๆและที่สำคัญมีโอกาสที่จะปลดหนี้บางก้อนได้ค่ะ และสำหรับความรักนะคะ คนโสดนะคิดจะเปิดใจนะคะ ก็ดันไปหลงรักคนที่มีคู่อยู่แล้วทำให้คุณนั้นจะต้องรีบปิดใจนะคะ แทบไม่ทันเลย ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามัวแต่คิดเรื่องหาเงินอย่างเดียว ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ ไปสร้างความหวานให้กับคู่รักหรือคนรักเท่าไหร่นักค่ะ สุขภาพไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ในช่วงนี้นะให้ระวังในเรื่องของอากาศนะคะ หรือความเครียดอาจจะทำให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ และนี่ก็คือนะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ แต่อยากให้ทุกคนนั้นนะคะพยายามนะคะสร้างสรรค์ความดีนะคะ สวดมนต์ค่ะ ใครเครียดนะคะ ก็สวดมนต์นะคะทำบุญเท่าที่จะทำได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ฝึกสมาธิค่ะ ตอนนี้นะคะด้วยสถานการณ์นี้อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกกังวลและเครียดได้ เราต้องคุมสติของเราให้อยู่ เมื่อสติเกิดปัญญาเกิด และคุณจะสามารถผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยกัน ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ หากคุณท้อกับความไม่แน่นอนของชีวิต น้อยใจในโชคชะตา ไม่กล้าตัดสินใจ วางแผนการใช้ชีวิตไม่ได้ ให้อาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ เป็นผู้ช่วยให้คำแนะนำ และเปิดเผยดวงชะตาชีวิตให้กับคุณ พร้อมเผยเคล็ดลับ การทำบุญเสริมดวงเฉพาะบุคคล สนใจเปิดดวงแบบเจาะลึกทางโทรศัพท์ 081-984-5792 099-001-9978 LINE ID @horohealjane.